มาจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งแนวไปกินจ้ายายนุชสิพาไปซื้อแนวไปกินเนาะจ้าเนาะ นี่ละจ้าร้านรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่ละจ้าป้าเลาเฮ็ดแซ่บแซ่บแนวกินอาหารอิสานจ้า สิให้ป้าเลาแกงเส้นร่อนใส่ปลากระป๋องให้จ้ามื้อนี้ <laughs> อยู่หน้าคอนโดจ้าก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า จะมีร้านค้าร้านขาย ของขายของเนาะจ้าเนาะ ฝั่งทางนั้นก็เป็นร้านขายกาแฟเย็นเนาะจ้าร้านค้าประจำยายนุชนี่ล่ะ <laughs> อันนี้ป้ารถเข็นเลาสิมาจอดอยู่นี่ซุมื้อเนาะจ้าเนาะ จอดอยู่หัวมุมคอนโดยายนุชอยู่นี่จ้าเลาสิมาจอดนี่ซุมื้อเลย ยายนุชก็ได้กินนำเลานี่ล่ะจ้าแกงเห็ดตำบักฮอกบักหุ่งมีหมดจ้าตำบักแตง แกง อ่อม อันนี้สั่งเลาตำมันบ่แม่นตำดอกแกงเส้นร่อนใส่นั่นปลากระป๋อง <laughs> ทางนี้ก็มีปิ้งปลาดุกจ้าปิ้งปลาดุกน้อยนี่ล่ะจ้ายายนุชซื้อยายนุชมักกินปิ้งปลาดุกน้อยเลายายนุชว่ามันมันดีจ้านี่เห็นบ่นี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ปิ้งปลาดุกน้อยปิ้งปลานิลแดดเดียวของเรา มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเลือกเอาจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า นี่มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้าโอ้มื้อนี้ร้อนคักพี่น้องจ้า ย่างไปซื้อกับข้าวมามื้อหนึ่งหั่นจ้าพี่น้อง กับข้าวร้านป้า <laughs> ขาประจำ ได้แกงเส้นจ้าพี่น้อง แกงเส้นใส่ปลากระป๋องพี่น้องจ้า แกงเส้นใส่ปลากระป๋อง ว้าวว้าวว้าว เนาะจ้าเนาะ แกงเส้นใส่ปลากระป๋องจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ก็ได้ข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ ซิมๆจ้ะซิมซิมก่อน แซ่บจ้ะ ได้ข้าวเหนียวมา10 บาท <laughs> โอ้สิกินแนวใดล่ะบัดนี้ โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บหลาย ย่างไปซื้อมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ร้านป้า มอไซค์พ่วงข้าง อาหารอิสานบ้านเฮา เฮ็ดแซ่บแซ่บ <laughs> ป้าลาวมาแต่เช้าพร้อมเด้ 6 โมงลาวมาแล้วเด้ป้า เพิ่นน่าสิขายลาบขายก้อยนำ <laughs> จะได้ซื้อมากินแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ ร้านลาบหม่องยายนุชไปซื้อลาวเปิดสวย 11 โมงเที่ยง ลางเทื่อก็หิวข้าวจนตาเหลือกเนาะ ประมาณ 10 โมงนี่สิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าเนาะ ปลากระป๋อง แกงเส้นใส่ปลากระป๋องคิดฮอดอันไปนั่นเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่กี้ว่า สมัยนี้บ่มีแล้วสมัยนี้มีแต่ลาบแต่ก้อยแต่ต้มแล้ว <laughs> ขนมเส้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะสมัยแต่กี้แกงเส้นใส่ไก่จั่งซี้โอ๊ย เลิศเลอเพอร์เฟกต์แล้ว สมัยนี้บ่มีเด้อ ถ้าจะไปแกงเส้นใส่ไก่นี่เขาเจ้าบ่ไปเด้อ <laughs> บัดนี้มาเปลี่ยนเป็นรถเกี่ยวเนาะพี่น้องบัดนี้ไคจักหน่อยบัดนี้รถเกี่ยว ก็สิบ่ได้ คนก็สิบ่ได้เลี้ยงคนหลายปานใด บ่คือจ้างเกี่ยวจ้างเกี่ยวนี่โอ้ยเอาใจยาก <laughs> สวยมากินข้าวแล้วสวยมาเจ้าก็ต้องมีกาแฟ <laughs> ต้องมีกาแฟต้องมีน้ำโค้ก ค่ำมาเจ้าก็ต้อง มีให้ได้แก้ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องซั่วสิ เกี่ยวข้าวซั่วสิเรียบร้อยซั่วสิขึ้นเล้าก็หมดหลายอยู่เดะพี่น้อง ไคอยู่ยายนุชเลาบ่มีอั่นนาเนาะ <laughs> เลาไปหาแต่รับจ้าง ซั่วสิเอาข้าวขึ้นเล้าก็หมดหลายบาทอยู่ ไอ้ส้มหมูบ่ได้กินซ้ำ ข้าวหมดละ อิ่มละ กินส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า อาหารแบบบ้านๆ เฮาเนาะจ้ะเนาะ ยายนุชก็บ่ได้มีแนวกินหรูหราอิหยังดอกจ้ะ ฮ้อน ก็กินตามชีวิตประจำวันเฮานี่แหละพี่น้อง ยายนุชก็ขอบคุณนะจ้าเด้อพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชนำเด้อจ้า พุ้นนะ ไขมันก็ย่อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำมันพรายข่อย <laughs> ฮ้อนขนาดเปิดพัดลมอยู่เด้นะพี่น้อง จั่งใด๋ต้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ปานนี้ เพราะนั้นว่าสิว่าหนาวเนาะ โอ้ย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า กดติดตามให้ยายนุชนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง